จะบอกว่ากำหนดให้ A B และ C เป็นเซตใดๆ ถ้า N A U B U C เท่ากับ 91 N A sec B prime sec C prime เท่ากับ 11 N วงเล็บ B ลบ A sec B ลบ C เท่ากับ 15 N A sec B sec C เท่ากับ 20 N วงเล็บ A sec B U กับ A sec C U กับ B sec C เท่ากับ 47 และ NC เท่ากับ 59 แล้ว N A prime B prime sec C เท่ากับข้อใดนะครับ มาดูกันเลยนี้เราวาดสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก่อน โจทย์เซตอย่างเงี้ยง่ายสุดคือการอะไร การวาดรูปใช่ไหมนี่เป็น A B C โจทย์บอกว่าอะไรบอกว่า A U B U C เท่า 91 ทั้งหมดเนี้ยคือ 91 จำไว้ก่อน บอกว่า N A sec B sec C เท่า 20 ตัวนี้คืออะไร 20ไงต่อ โจทย์บอกว่า N A sec B prime C prime A sec B prime B prime C prime คือที่อยู่นอก B กับ C ทั้งหมดคือตรงนี้ใช่ไหม ไม่รวมวงเนี้ย ไม่รวมในวง B กับ C เนี่ย มันไม่รวมในวง B กับ C ไม่รวมวงนี้ ข้างนอกทั้งหมดที่ไม่ใช่2วงเนี้ย และเซกกับ A ก็คือแค่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือ 11 ช่องนี้คือ 11แล้วบอกว่า B ลบ A B ลบ A เซกกับ B ลบ C เท่า 15 B ลบ A คืออะไร B ลบ A คือ B ที่ไม่ใช่ A คือตรงนี้ใช่ไหม B ที่ไม่ใช่ A เนี่ย ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ทั้งหมด มันเซกอะ B ที่ไม่ใช่ C B ที่ไม่ใช่ C คือตรงนี้ B ที่ไม่ใช่ C คือตรงนี้ B ที่ไม่ใช่ A คือตรงนี้ เซกกันมันก็เหลือแค่ตรงนี้ปะ B ลบ A คือตรงนี้ ทั้งหมดนี้ B ลบ C คือตรงนี้ คือ B กับ C รวมกันแต่ตัด C ออกอะ เพราะฉะนั้นเซกกันคือตรงนี้ 15 และโจทย์ยังบอกว่า N A sec B คือตรงนี้ A sec C คือตรงนี้ B sec C คือตรงนี้ U กันคือ47ก็คือพื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ย คือ47เข้าใจไหม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม N A sec A prime sec B prime sec C มันคืออะไร สมมติ ก็คือตรงนี้ปะ โจทย์ถามตรงนี้ ตอนเนี้ย โจทย์มาบอกว่า N A U B U C คือ91ใช่ไหม N A U B U C คืออะไรคือทั้งหมดเนี่ย91เนี่ยคือ91ตอนนี้เรารู้ทั้งหมดช่องนี้ละ เหลือแค่ตรงนี้แล้วก็91ลบใช่ไหม คือตรงนี้คือ ตรงนี้ เท่ากับ91ลบกับตรงนี้คือ47ตรงนี้คือ47 47บวกกับนี่คือ15บวกกับ11ก็ได้ละ มันก็คือ91ลบกับ นี่เป็น26 26บวกกับ47ก็เป็น73เท่ากับ18เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ18นะครับ คำตอบก็คือ18ข้อนี้ตอบ18โจทย์แบบนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำได้คือวาดรูปนะครับ อย่างคราวนี้เราก็วาดรูปปั๊บ ทำตามเงื่อนไขแต่ละข้อทั้งหมดคือ91ตั้งไว้ ลบกับตรงนี้คือ11ตรงนี้คือ15ตรงกลางทั้งหมดเนี่ย คือ47แล้วโจทย์ถามตรงนี้ ก็91ลบตรงนี้ดิทั้งหมดเนี้ยลบด้วยตรงนี้ออก โจทย์ถามตรงนี้ใช่ไหม ก็คือทั้งหมดเนี้ยลบด้วยตรงนี้91ลบกับตรงนี้47บวก15บวก11ก็ตอบ18ตรงนี้ก็คือ18แค่นี้นะครับข้อ26เสร็จแล้วนะครับข้อ26